ขอบรรทัดแรกไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่เดิม เดี๋ยวไอ้เนี่ย ต้องย้าย ไปอยู่ ฝั่งตัวเลข หนึ่งส่วนสี่ x ก็ต้องย้ายไปอยู่ฝั่ง x อ่าบรรทัดแรกเขียน อ่าย้ายหนึ่งส่วนหกถูก หนึ่งส่วนสี่ x ต้องอยู่ตรงนี้ แล้วหนึ่งส่วนสี่ x บวกลบมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยบวกหรือลบ ลบอ่าตรงนี้ถูก หนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่งส่วนสี่ x ถูก แต่ลืมอันนี้ เวลาครูคุณเน้นเนี่ยเวลาเรามองตัวไหนที่ไม่ได้ย้ายเนี่ยสามส่วนแปดไม่ได้ย้ายแต่ตัวเขา เป็นลบ อ่าตรงเนี้ยลืมลืมลืมเครื่องหมายลบ นี่ ลืมตรงนี้ โอเคต่อไป x อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วเราก็ดู ข้างหน้า x เลย นี่เลย ก็ไปคิดมาเศษหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งส่วนสี่ได้เลขอะไร อ่ะไปทดมา ได้หนึ่งส่วนสี่จริงแต่ อย่าลืมเออ x ด้วยนั่นแหละถูกต้องซิกหน้าถูกแล้ว ทีนี้ไปคิดซิกข้างหลัง ตามที่มันเป็น เออนั่นแหละต่อไปก็ถึงขั้นตอนจะทำให้หนึ่งส่วนสี่หายไป ให้เรามองข้างหน้า x เห็นหนึ่งส่วนสี่คูณอยู่ ให้เราคูณเศษส่วนที่กลับเศษกับส่วนเขาอะ ตรงเนี้ย คูณทั้งสองฝั่ง อ่ะข้างหน้าคูณแล้วอ่ะคูณข้างหลังด้วย โอเคแล้วอีกบรรทัดหนึ่งคือคำตอบเลย อ่ะ อ่ะข้างหลังคิดเลขให้ดีๆคำตอบข้อนี้จะตอบเป็นเศษส่วนนะ ไม่ใช่จำนวนเต็ม อันดับแรกก็นึกถึงการตัดทอนตัดให้มันตัวเลขมันน้อยๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวข้างบนข้างบนก็คูณกันไปข้างล่างข้างล่างก็คูณกันไป อ่ะโอเคมาแล้ว อ่า อันนี้ลืมอีกแล้วตัวเลขได้นะตัวเลขถูกตัวเลขถูก อ่า เออใช่ถ้าเป็นการคูณไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนหรือจำนวนเต็มก็ได้นะถ้าเป็นคูณนะถ้ามีลบตัวหนึ่งคำตอบเป็นลบชัวร์ โอเค จะเป็นประมาณนี้เนาะเอามาสรุปกันนิดนึงขั้นตอนที่หนึ่งที่เราทำคือบรรทัดเนี่ย คือย้าย x มาหากันย้ายตัวเลขไปอยู่ฝั่งของเขาอะ พอย้ายเสร็จปุ๊บก็จะเกิดบรรทัดที่หนึ่งมา มันก็จะเป็นการคิดเลขระหว่าง x ด้วยกัน โดยเอา ตัวข้างหน้า x มาคิด อ่า ส่วนข้างหลังมันเป็นอะไรก็คิดตามนั้นไป โอเคแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เกิดตัวเลขอยู่ข้างหน้า x ถ้าเป็นเศษส่วนก็คูณเศษส่วนที่มันกลับเศษกับส่วนเขาทั้งสองฝั่งเราก็ได้คำตอบ สามบรรทัดจบวิธีนี้เร็ว เนาะ อ่า